ก็นั่นแถวแล้ววะ กูจะผ่านไหมวะ กูไม่เนี่ยมาเที่ยวมาเลเซีย เฮ้ย เชี่ยมันมีลิงด้วยอ่ะ กูว่ารถบัสน่าจะหมดแล้วล่ะนี่เล่นอย่างนี้คือรีโมทแอร์ เงียบจนบางทีก็นึกว่าเปี่ยวด้วยซ้ำ และแล้วก็มาอยู่ที่ที่คุ้นเคยนะครับผมสุวรรณภูมิเราจะพาไปเที่ยวบรูไนนะครับผมก็นั่นแถวแล้ววะ ดูครับ สองโมงห้าสิบนาทีเยอะจนต้องมีพนักงานมาโบกป้ายอ่ะมันง่ายมากขั้นตอนสะดวกสบายจะมีพนักงาน มาคอยให้ความสะดวก ของแอร์เอเชียเรายังไม่ขึ้นมาเลยตอนนี้บ่ายสามโมงสิบเอ็ดจะไปทำอะไรดีระหว่างรอขึ้นเครื่อง สี่หนึ่งเก้า อี หนึ่ง เอ ครับผม ขออนุญาตไปหาที่นั่งก่อน ไม่ไหวแล้วแม่เหนื่อยชิบหายที่ว่างพรึบ เข้าเกตก่อนนี่คนมารอไฟเราปะเนี่ย เยอะชิบเป่งเขาทำตัวไปตัวกลับ ใช้เวลาหกนาทีอย่างเย็นตรงไหนวะผม อยากกันรถทัวร์
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับค่ะกัวลาลัมเปอร์นะคะ
ชี้แจงการใช้อุปกรณ์นิรภัยอยู่ในกระเป๋าเก้าอี้หน้าที่นั่งของท่าน กรุณาศึกษาอย่างละเอียดครับ
A copy of this safety information card is in your seat pocket. Please read it carefully.
สัมผัสแรก เค แอล ไอ เอ สองไปผ่านดอนมอร์ มาเลเซียกันนะครับ ถ้าสนามบินดอนเมืองทำแบบนี้ได้จะยกนิ้วให้เลย เอานิ้วโป้งนะไม่ใช่นิ้วอื่น ทำแบบใหม่ๆไปเลยอะไรเงี้ยไม่ต้องคงคลาสสิกอะไรกันขนาดนั้นหรอกความเก่าอะไรก็ไม่รู้ อันนี้เป็นสนามบิน เค แอล ไอ เอ Terminal สอง เหมือนรวมเอาทั้งเมือง มาไว้ในที่เดียวกันเลยอะเมาส์ก่อนนอน มันไอตรงด่าน immigration อ่ะ มันจะมีไอที่เป็นหน้าจออ่ะ แล้วก็มีแบบสแกนอะไรสักอย่างเป็นเหมือนใบขาเข้ามาเลเซียนะก็เอ๊ะ เพราะว่าเหมือนบนเครื่องเขาจะประกาศว่าทางการมาเลเซียมี ลายนิ้วมือมีข้อมูลอะไรในระบบเรียบร้อยแล้ว ตอนแรกก็กลัวแบบกูจะผ่านไหมวะ กูไม่เนี่ยมาเที่ยวมาเลเซีย กูจะไปบรูไน นี่เลย สิบสอง มีนา visit pass ก็ไปพิมพ์อะไรเสร็จสรรพเรียบร้อยนะทุกคน อันนี้ปุ๊บจะได้เข้าไปเลย มีลีนอนแล้วนะทุกคนเติมพลังงาน
เนื่องจากเกิดข้อผิดพลาดทางเทคนิคที่ได้แจ้งไปก่อนหน้านี้แล้วขออนุญาตพาทัวร์โดยใช้ Google Map นะครับผม อันนี้เป็นเคาน์เตอร์ที่เราไปเช็คอิน เอส ที ยู วี และนี่จะเป็นส่วนของอาคารที่ดูเครื่องบินที่ทุกคนต้องมาถ่าย ในทุกๆสนามบินที่มีนะครับ คือดีอ่ะ ไม่รู้ว่าที่นี่ที่อื่นเป็นหรือเปล่า แต่ที่เนี่ยคือถ่ายมาถึงในสนามบินเลยอ่ะ อ่ะ มาดูกันต่อเลยนะครับผม ตรงนี้จะเป็นทางข้างหน้าสนามบินก็เดินไปเรื่อยๆนะครับ หันขวาตรงนี้เฟิบจะเป็นร้านที่เรากินข้าวกันที่มันราคาถูกๆอ่ะ แต่ใน Google Map มันปี สองพันสิบหก แล้วก็มาตรงนี้ปึ๊บจะเป็นที่ที่เรานอนนะครับผม ที่จริงนอนตรงเก้าอี้ตรงนั้นน่ะ แต่ว่าย้ายเพราะนอนไม่สบายนะครับ แล้วก็จะมีร้านต่างๆมากมายมาตั้งอยู่ในสนามบิน แต่ว่าเราไม่ได้เข้าหรอก ซื้อตุนหน้างานมากกว่า อันนี้เป็นขาออกภายในประเทศนะครับผม ประตู J ประตู K หัวเนยชูโขเดินลงมาจากข้างบนเดินลงบันไดเลื่อนมาฟื้หมุน ก็จะเป็นโถงของ Domestic อันนี้คือฝั่ง J คือฝั่งที่เราขึ้นเครื่องนะ ผมจะมีอีกฝั่งนั่นก็คือฝั่ง K ที่ต้องเดินเป็นสิบกว่านาที ยี่สิบนาที เนี่ยเราชอบนะสนามบินใหญ่ๆ ได้เดินวงเล็บกูจน เออเราจะพาไปทัวร์นะครับผมขออนุญาตทัวร์โดย Google นะครับผมขอบคุณ Google Map ด้วยนะครับ สนามบินดอนเมืองควรมาดูงานที่สนามบิน เค แอล เอ สอง ของเราขึ้นเครื่องน่าจะเกตแปดเกตสิบนี่แหละ
แต่ว่าเราไม่ได้ไปต่อประเทศบรูไนตรงๆนะ เราจะไปนั่งลงเมืองมิริ นั่นแหละคืออีตัวต้นเหตุของเราอะนั่งลงเมืองมิริจากเดิมเนี่ยออกตอนเก้าโมง แต่ว่า flight มัน delay พอลงจอดอะไรปุ๊บเรียกรถจากแอปแอร์เอเชียเพื่อจะไป border ตรงสุไหงตูจูอะคนขับรถก็เออถามสารทุกข์สุขดิบว่ามาจากที่ไหนเรียนจบหรือยังอะไรเงี้ยถึงมาเที่ยวคนเดียวไปไปมามามันก็แม่งแม่งเว้ยมันบอกว่ามันไกลไปนะ ซึ่งตอนนั้นก็เอะแล้วเริ่มเอะแล้วจ่ายค่ารถ สามสิบเก้า ริงกิตไปเพื่อที่จะไป border เขายื่นข้อเสนอมาให้ สอง ข้อก็คือ ถ้าจะไป border อ่ะเขาจะไปส่งที่ลูตง หรือว่าคุณจะไปถึง border เลย แต่ว่าคุณต้องจ่ายมาเพิ่ม ก็คือแบบโกงกันหน้าด้านๆอย่างนี้เลยเหรอ ในแอปมันก็บอกอะไรเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วอะก็พอจากนั้นปุ๊บเราก็นำการโบกรถเลยตั้ง สอง ชั่วโมง กด Grab ทีหนึ่งสองทีเปลี่ยนที่กดอะไรเปลี่ยนราคา แล้วก็เอา iPad ออกมาใช้มันให้เป็นประโยชน์บ้าง ก็คือเอามาเขียนอะ ไป Border บรูไนสามสิบลิงกิต เอกก็ไม่พอ ก็ไม่พอก็เปลี่ยนราคาไปเรื่อยๆจนจนถึงเวลาห้าโมงเย็นก็จะพยายามไปให้ได้อะเพราะว่าเราจองโรงแรมไว้คืนนั้นด้วยอะแต่ว่าเดชะบุญครับผมเจอพี่ผู้ชาย
หนูจะไปไหนขึ้นรถมากับพี่ไหม
คือตอนแรกจะเอาตังค์ให้แต่ว่าพี่เขาใจดีมากแบบใจดีขอบคุณหลายๆอ่ะนั่นแหละเราก็นั่งรถไปที่ border
Asian Bridge. Yes, Asian Bridge. Connecting Miri to Brunei. You can call me Wali.
วาลี
Uh, W A L I.
อ๋อ
Wali.
วาลี
Yes.
เฮ้ย ประมาณสิบยี่สิบนาทีนี่แหละเออถ้าถ้าถ้าเดินตีนไปนะแต่ถ้านั่งรถนี่ไม่รู้กี่นาทีน่าจะไม่ถึงสิบนาทีที่สามอ่ะสามนาทีมั้งเหงื่อซอกๆไปเลยคุณแม่ต้องเรียกไปกัวลาเบไลได้ไงแต่ว่ากูว่าไม่น่าจะทันแล้วล่ะรถบัสจะต้องเรียกดัตเข้าเมืองอย่างเดียวอ่ะกูจองโรงแรมเอาไว้ด้วยที่หายแล้วไงเชี่ยมันมีลิงด้วยอ่ะต้องหารถโบกไปของจริงอ่ะกูกลัวว่าจะมีข่าวแบบลิงทำลายนักท่องเที่ยวอย่างเงี้ยโอ้ยยังจะตามมาอีกไม่เอามองเลยไม่ใช่นะกูมองลิงครับผมดูครับผมโลงเกินคุณแม่เดาเลยว่าน่าจะเป็นคนบรูไนแน่นอนมันไม่ได้เหมือนด่านไทยนี้ที่มันมีแบบเอิ่มคนข้ามเยอะจนต้องมีรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างประเทศบรูไนอะน้องกูว่ารถบัสน่าจะหมดแล้วล่ะ
Already I put emergency lah, ya berjalan.
นี่คือ first impression แรกที่บรูไนอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงก็จะถึงเมือง bandar seri begawan แล้วนะทุกคน รอมฎอนคารี
Ah, Ramadan.
You can eat, uh, your, but you don't eat in public.
อ๋อแบบ eat in your hotel, right?
Yeah, in a hotel, in a room. I think it's not a hotel. I think that's just a boarding room.
Even the even the lobby is eatable. Cannot เลยเหรอ
กูก็คือไม่รู้เวลาไปเหี้ยอะไรเลย คือกูไปช่วงที่เขาอะถือศีลอดแล้วกูก็คือแบบงงเลยครับผมคือทริปนี้ไม่มีอะไรแดกแล้วแดกได้แล้วว่าต้องในห้องที่ส่วนตัวทุกคน
มีร้านเกาหลีเคมาด้วยวะ
McDonald's maybe take for take away, yes. Uh, you know the place? We, we find for you first where you are staying.
เดี๋ยวไปเช็คก่อนแต่ว่าคือใกล้มากเอ่อ unit second floor.
One eternity later.
ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ คุณวาลีคนที่ขับรถมาส่งถึงชายแดน แล้วก็ลุงทั้ง สาม คนที่ขับรถจากชายแดนมาส่งผมที่โรงแรมนะครับผมขอบคุณจากใจเลยนะครับผมแล้วก็ผู้สนับสนุนอีกคนหนึ่งที่ไม่ควรพลาดก็คือคุณเสรีลีเกษมที่สนับสนุนค่าตั๋วเครื่องบินในการมาเที่ยวบรูไนในครั้งนี้นะครับผมขอบคุณมากครับ
กว่าจะถึงนะครับผม เล่นเอาเป่าหลงคนนี้นี่หอบไปซะเลย
Et est-ce que tu penses que les, euh, les conférences internationales sur l'écologie, par exemple,
เฮ้ยห้องพักคือเลิศมาก มีโต๊ะหัวเตียง ถังขยะ เตียง โอ้ยเตียงคือนุ่มเลิศที่แขวนเสื้ออืมรีโมทจีนเนี่ย มันสามสิบได้ไงวะเนี่ยโหรีโมทภาษาจีนเนี่ยครับผม มีไม่เลิศอย่างนี้คือรีโมทแอร์ลาฟามินิมาร์ทอยู่ข้างบน แต่มันก็แบบรู้สึกแปลกๆนะ ที่ไทยก็คือแบบไม่ต้องขึ้นมาอย่างนี้มันก็เข้าได้เลยแต่ว่ามันแปลกๆอะทุกคน ก็คือร้านอะไรมันจะไปอยู่ตั้งอยู่บนชั้นหนึ่งชั้นสองของตึกอะไรเงี้ยเอาจริงๆคือกูหิวเท่านั้นแหละ เป็นอะไรก็ไม่รู้จำได้เลยตอนมื้อเย็นเนี่ยก็กินเยอะแล้วนะอิ่มมาก กินก๋วยเตี๋ยวชามใหญ่แล้วแม่งก็ยังหิวอยู่ดีเนี่ยส่วนบางทีก็นึกว่าเปรี้ยวด้วยซ้ำใช้นิ้วโป้งทีนั้นทุกคน เฮ้ยอันนี้ดูแล้วมันน่ากินมากเลยอะขนมแบบเหมือนใส่เครื่องเทศอะไรไว้ด้วยอะ Bombay mix อะไรวะเนี่ย Asic snack. Excuse me, this one is snack, right?
Uh, yes.
Traditional snack. Oh, is spicy?
No spicy.
Terima kasih.
Okey, sama-sama.
เสร็จสิ้นแล้วนะครับผมสำหรับการออกมาซื้อเสบียงตุนนะฮะเดือนนี้เป็นเป็นเดือนรอมฎอนแล้วก็ไปดูชั่วโมงเปิดแล้วก็คือเปิดถึงเที่ยงคืนเว้ยซึ่งตอนเนี้ยที่ดูอ่ะมันก็ใกล้จะเวลาเที่ยงคืนแล้วแต่ว่าที่แปลกใจก็คือเห็นลูกค้าคนอื่นอ่ะเขายังนั่งกินกันอยู่เลย โอเคเดี๋ยวเราไปพูดต่อที่ห้องนะ คือนั่งกินที่พื้นเลยโอเค นี่คือเซตสปาเกตตี้นะ อยู่ที่นี่อ้วนแน่นอนเพราะว่าไม่มีหมูที่เราไม่ชอบมันจะหาที่กินยากนิดนึงอ่ะเพราะว่าเซตของเราเป็นเซตแบบ dine in อ่ะ dine in นะเข้าใจไหม แต่ว่าเวลาที่เขาเช็คบิลเป็นห้าทุ่มสี่สิบสี่ก็ต้องรออาหารอีกไม่รู้สิบกว่านาทีอ่ะมันก็น่าจะเลยเวลาที่ร้านปิดไปแล้วอะ แปดจุดแปด เซนต์เป็นเซตสปาเกตตี้กับไก่หกดอลลาร์เป็น fry curly fries อีกสองดอลลาร์แปดเซนต์ เฮ้ยอันนี้ใช้ได้ อร่อยเกรวี่นี้อร่อย เอาสปาเกตตี้นะทุกคนตอนกินก๋วยเตี๋ยวอะมันลวกปาก มันลวกเว้ยขออนุญาตยก รสไก่ สไปซี่ แบบใหญ่ชอบมากเลยไก่ไม่มีกระดูกขอตัวไปกินต่อนะทุกคน บ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้า